สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งกบค่ะ ว่าสิหลีบักบักโดนะ ว่าสิหลีมันบ่ให้มันย่างนำนะ ตอนมาเบิ่งกบ เมื่อกี้มันนอนหลับเดะ นั่น โพโวเพเวลุกมาจนได้เห็นบ่ เบิ่งแหน่ นำมาจนได้ ครึ้มค่ะครึ้ม ตอนนี้ครึ้ม อากาศเป็นสีครึ้มๆ บ่มีแดดค่ะบ่มีแดด เดี๋ยวเบิ่งก่อน ดูกบดีกว่า ดูกบ อีกตัวหนึ่งอยู่หม้องหั้นค่ะ คือบ่ขยับ เพราะบักโดยืนอยู่นี่ค่ะ เตรียมกระโดด เตรียมพากันกระโดด ถ้าสมมุติ โดอดบ่ได้ <laughs> มันก็จ้องเกินไปนะ บักโด จ้องเขาเกินไปนะ อันนี้นะนี่แล้ว ไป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  ตัวนี้สิหนีแล้วค่ะ บ่ทนนั่งย้านหลบภัยก่อน เนี่ย มักตอนเพิ่นเอามือเกาะนะคะ เกาะแพ คือคนแหม เอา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  ตัวหนึ่งในแพนั่นกระโดดลง ค่ะ มาดูตัวนี้ เหมือนคนเลย ตอนเกาะ ขึ้นมาแหม ขึ้นมา เห็นบักโดเด้โดยืนจ้องอยู่นี่ค่ะ เขาเจ้าว่าขึ้นไปดีหรือเปล่า เอ้า ตัวนี้มาแต่ไส ตัวหนึ่งมาจากไหน ตัวใดหนีออกไปเที่ยวเมื่อคืนนี่ มีตัวใดตัวหนึ่งหนีออกไปเที่ยว กลับเข้ามาบ่ได้ เบิ่ง สิขึ้นมาก็บ่อยากขึ้นเพราะบักโดยืนหัวโดอยู่นี่ค่ะ กินเด้อ ทั้งกบทั้งปลาล่ะค่ะ อยู่ตรงนี้ ดอกเตอร์สมพงษ์ อีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นค่ะ ปุ่น มาแต่ทางอื่น อืม ดูก่อนจะไปขึ้นตรงไหนโอ้ย มึงเดี๋ยวไปสิขึ้นมาเนี่ย มันยืนจองขนาดนี้ ลบก่อนตัวนั้น <laughs> ลบบักโดก่อน อืม มันชันค่ะ มันชัน มันชันนะคะ ไปใส่ ปลากับปลาเยอะนะคะ เบิ่งปลา เบิ่งทั้งปลาทั้งกบค่ะ เบิ่งทั้งสองอย่าง มื้อนี้อีหล่าเล่นอยู่โคราชเด้อค่ะ เล่นเสร็จก็เดินทางกลับบ้านเลยค่ะ กลับมาบ้าน มาพักผ่อนที่บ้านก่อน ตอนคืนก็กลางคืนของพรุ่งนี้ก็ไปเล่นที่ปรางกู่ นอนบ้านก่อนค่ะ บ่มีหมอกเนาะ หม้องเช้านี่บ่มีหมอกให้เบิ่ง เอาบัง เอาบังจาม อืม อย่าผิดกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน <laughs> เป่าขึ้นมา เป่าขึ้นมากิน เดี๋ยวปลามาแย่งของพวกเธอ เฝ้ากิน เฝ้ากิน บ่ต้องย้าน มันบ่กล้าดอก บักโด ข้าแต่ย้านบักโดบ่ได้กินเด้ มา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  นั่นน่ะ มาแม่เนี่ย จะลอยอยู่หันล่ะจะบ่ได้กินนำเขาดอกนะ อืม นี่ค่ะ ขึ้นไปกิน อย่าลืมนะคะ สี่ สี่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ งานกฐิน ที่อีหล่า บอกบุญพี่น้อง งานกฐินวัดหนองคูนะคะ ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เอฟ ซี ที่ร่วมอยากร่วมเฮ็ดบุญกับใกล้มือแล้วเด้ค่ะ อีกไวๆนี่ค่ะ จะฮอดมือแล้ว มีโอกาสทำก็ทำนะคะ เบิ่งแต่ผู้ใดฝันเห็นอีหล่า บ่แม่นเฮาเว้าเอาเองค่ะ ทุกท่านสัมผัสเอง บอกเลยว่าฝันเห็นอีหล่ามีแต่ความโชคดี ทุกคนสิเว้าออกมาเองนะคะ เบิ่งแต่เพิ่นอยู่ไกลส่ำใดเพิ่นก็ยังมานะคะ อืม เออไปแย่งกันเบิ่งนะ เพิ่นย้านเขากินของเพิ่นเบิดนี่จ้ะ เอา เออ เออ กิน ปลาก็มาลอยกินอาหารกบ ปลากิน บุญกฐินมีโอกาสได้ทำก็ทำค่ะ ยกช่อฟ้านะคะ วัดหนองคู ป้านางฝากช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ช่องป้าวันอีกช่องหนึ่ง ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแบ้น้อยอีกช่องหนึ่งนะคะ ทีมหลังบ้าน แล้วก็บุญแอล แล้วแต่สิเฮ็ด อืม แล้วแต่สิเฮ็ดอีหลีบุญแอล กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านก็ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ อืม เบิ่งกบกันค่ะ ดูกบกันเพลินๆนะคะ ดูกบดูปลา กินกินหันห้ามห้ามห้ามตบกัน ห้ามซุกหน้ากันเดะ บางทีอั่นหันมานี่เพิ่นตบกันเดะเป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่ง เพิ่นซุกหน้ากันออกก็มีเดะค่ะ แต่เราอั่นบ่ได้ถือกล้องมาก็เลยบ่ได้ถ่ายจั่งซี้นะ มันซุกหน้าอีกตัวหนึ่งออกนะ ก็มีอยู่เดะ ดอกเตอร์สมพงษ์ค่ะ นั่งท้องไข่อยู่นี่ล่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ ก็คือให้กำลังใจก็คือช่วยเบิ่งโฆษณาค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ก็เราก็สิได้มีรายได้จากหม้อง เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้นะคะ เบิ่งอยู่หม้องใด จุดใด คอมเมนต์ให้ป้านางรู้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง หม้องเช้าเห็นใจแอนมันว่าอีหล่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคลินิกเสริมความงาม คลินิกหนึ่งนะคะ ดีใจ ดีใจนำอีหล่า รู้อยู่ว่ามีแต่สิ่งดีๆสิเข้ามาในชีวิตเธอน่ะค่ะ แล้วก็ไม่แปลกใจ ไม่แปลกใจแล้วก็คิดว่า สมควรที่อีหล่าสิได้รับนะคะ สมควร สมกับความเป็นอีหล่านะคะ ดีใจกับเขาเจ้า ดีใจกับน้องเนาะ ยินดี เราต้องรู้จักยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น แล้วเราก็จะมีความสุข ที่เห็นเขาประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เราต้องรู้สึกยินดีกับเขาให้เป็น บ่ว่าไผนะคะ เห็นน้องประสบความสำเร็จในชีวิตแบบรวดเร็วแบบเนี้ย ยินดีด้วยค่ะ ดีใจนำ แล้วก็มีความสุข มีความสุขนำ ถึงเราบ่ได้ได้หยังก็ช่างนะ มันบ่จำเป็นสิต้องได้ แต่เรา เราได้ความสุขไง เราได้ความสุขที่น้องมีความสุข ที่ชีวิตน้องดีอะค่ะ นี่เราก็ได้แล้ว คิดแค่นี้เราก็ได้ เราก็เป็นต่อแล้วค่ะ ว่าเราได้แล้ว อย่างน้อยเราได้ความสุข ที่เรารู้ รู้จักยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นให้เป็นน่ะค่ะ กดไลก์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งกบค่ะ เบิ่งกบเพลินๆ กบกับปลา แล้วก็ปลาลอยกินอาหารกบ เบิ่งปลาลอยกินอาหารกบ โตมาใหม่ๆจ่อยๆแหน่นี่ มาจากข้างนอกค่ะ กบนาก็มีเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ